ขับรถอะไรอยู่
รถเราเหรอ
เออ
รถเราไม่เหมือนใครอยู่แล้ว
ไหนชวนหน่อยสิ
อืมอยากดูจริงเหรอ
อืมอืม
อืม งั้นโชโนชาร์ต มาเลยมาเลยจับตาดูให้ดี <laughs> ไม่มีใครมีอะรถแบบนี้ อืม รับรองจะอึ้งไม่ไม่อันนี้ยังยัง อืมยังเย็นไว้เย็นไว้ นี่อันนี้ก็ยังไม่ใช่นี่หน้าตุนตุนมันรถกระเทยไม่ขับไม่ขับรถนี้ไม่ขับโอ้ โหเห็นแล้วขนลุกโอ้โหสังเกต นี่นี่นี่ดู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  เห็นไหมโลโก้โลโก้ซูมเข้าไปเห็นไหมเหมือนส้นตีน โอ้ยเท่โอ้ โหสีโคตรเท่เลย ไม่มีใครมีบอกแล้วเห็นเปล่าเห็นไหมข้างหลังส้นตีนข้างๆส้นมือ แล้วดูข้างหน้า